ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนื้อตุ๋นจ้ะพี่น้องจ้าแกมพริกจีคือเก่าค่ะพี่น้องอืม
กินนะ
อืมใช่ปะอืมชวนชวนพี่สายฟ้ากับป้าเบียร์มากินหน่อยเร็ว
กับ
เดี๋ยว
กับกับพี่กรณ์ด้วย
ใช่กัดยองชู้ของตัวเองกัดอยู่อือหืออร่อยไหมคะ
แล้วก็
อุ้ย
ปิดคลิปเลยแม่
ปิดคลิปเลยเหรอ
งูเหนื่อยแล้ว
<laughs> ลงเหรอโอเคปิดก็ปิด
หายดอกของขวัญที่จะทานคนเดียว แม่ใจการเรียนแม่แม่จ้าจ้า
สวัสดีจ้าวันนี้พบกับตามี Channel ค่ะพี่น้องมือนี้จ้าตามกับน้องริบบิ้นค่ะมือนี้เราจะมามากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนื้อตุ๋นจ้าพี่น้องจ้าน่องไก่แบบ
อันนี้ก็จะเป็นถั่ว
ใช่ไหมคะเออแกะได้ด้วยวันนี้มากับน้องริบบิ้นค่ะ
แกะได้ด้วย นี่แป้งก็ได้
อืมอันนี้แม่เอาน่องไก่ให้หนูอืมเนาะเอาน่องไก่ไหม
เป็น
อืมน่องไก่ใครน่าอยากน่ากินจังโอเคอืม
น่า มันใหญ่เกินไปอ่ะ
เดี๋ยว ไม่เป็นไรลูกนี่ช้อนจดนะเดี๋ยวแม่เอาแบ่งเส้นก๋วยเตี๋ยวให้โอเคไหมอืมบรรยากาศร่มๆจ้ะพี่น้องจ้าทั้งฝนทั้งลม
อืม หนูไม่ชอบหนูหนูไม่ชอบผัก
อ๋อโอเคไม่เอาผักก็ได้อ๋อวันนั้นยังกินอยู่เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่กินก็ไม่เอา
จะเอาเส้นนะเราชอบผักอะไรเล็ก
เออโอเคเก่งจะตายอยู่แล้วอืม
อันใหญ่ด้วย
ได้ค่ะได้
โอ้ยเจ็บไปเลยอุ้ย
อืม อู้อู้อู้อ่ะอ่ะจัดเลยมาค่ะพี่น้องค่ะมากินน้ำกันเลยจ้ะนี่ช้อนแม่อยู่ไหนนะนี่ช้อนแม่อยู่นี่ได้ไหมคะสดน้ำจักบาทกันนะจ๊ะพี่น้องจ้ะบรรยากาศแบบฝนตกผมอืมอืมอร่อยมากแกมพริกจีคือเก่าค่ะพี่น้อง
อืม สดน้ำ
อืมใช้ช้อนตัวนี้ไหมชดมันถึงชดชดนี่ช้อนตัวนี้ช้อนตัวนี้
อ
นี่อ่าโอืเคโอเคได้ได้ดูเนี่ยกินพริกจีนะเนี่ยอืม
ม กินนะ
อืมใช่ปะอืมอันนี้คืออะไรคะลืม
แคบหมู
แคบหมูเอาเดี๋ยวมาให้
นิ่ง
แคบหมูของใครคะ
ของหนู
อืมอ่าแคบหมูค่ะพี่น้องคะของตำหมี่ค่ะ
เผ็ดแม่เอาเอาน้ำให้หน่อย
ได้ค่ะได้เดี๋ยว
แม่ฝนตกเหรอฝนตกแล้วเห็นไหม
ได้คน โอเคไม่เป็นไร
แม่สไลเดอร์ของเราก็จะเปียกแหละ
นี่ อืมได้เลยมา
เปียกแหละ
จัดการเลยลูกมาอืมดูพริกจีดิแคบหมู อืมก๋วยเตี๋ยว แม่ขอกินหน่อยสินี่ อืมเป็นไง ไงคะแคบหมู อืมก๋วยเตี๋ยว ไก่แบบตุ๋นค่ะพี่น้องตุ๋นเอง อืม
กินอะไรกับแม่ครับ
กินอะไรคะ
กินอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
นิดเดียวเลยลูก
ตรงเปล่าสดค่ะพี่น้อง
ได้ค่ะ เก็บ
น้องนมน้องฝนมันมาลูก ฮะ ชวน ชวนพี่สายฟ้ากับ ป้าเบียร์มากินหน่อยเร็ว
กับ
เดี๋ยว
กับกับพี่กรณ์ด้วย
ใช่ กัดลองดูของตัวเอง กัดดู อือหือ อร่อยไหมคะ
ค่ะ
อืมอร่อย นี่ดูเส้นของแม่ อืม
อร่อยมากเลยแม่
อืม
เนี่ยแม่ทำให้หนูค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณแม่หรือยังคะแม่ทำให้หนูอ่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ แม่เจออย่างมา แคบหมูของเราค่ะ แบบ
ฝนตกเนอะ
อืม ฝนตก
เรา ฝนตกแล้ว ฟ้าร้องขึ้น
อืม
ก็จะก็จะดับแล้ว
ไฟก็สิดับ แม่นปะ
ก็ แม่มีพริกด้วยหนูชอบกินพริกเล็ก
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมเก่งจังเลยอ่ะลูกสาวใครคะ
กินพริกเล็ก
เก่งค่ะเก่งเก่งค่ะ
อืม
อืม หมกมะระกินนกเอ้ยไม่หมกมะระหมกมะระจีนค่ะ อร่อยไหม ได้ไหมคะ นี่ตัวนี้เดี๋ยวแม่เอาออกให้ จะระวังนะจับไว้จับไว้สองมือจับสองมือค่ะ อืม อืมเอาวางไว้อืมเอาวางไว้ ยึดโอเคอนุจับเหรอจะกินนั้นต่อมีวางนิดนึงก่อนนะ อืม คนหมักไก่ดอกค่ะเนี่ยหมักน่องไก่เนาะไก่ เค เอฟ ซี ให้หมัก อืม
กินแล้ว
อืมเก่งจังเลยอ่ะ อ่ะแม่ให้อีกเลย นี่
แม่
อู้
เฮ้ย
อ่ะลูกอ่ะ
ใหญ่จังเลย
อ่ะโชว์สิโชว์สิ
แม
ใหญ่แค่ไหนโชว์สิ
่
ไม่ไม่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ หนูจับเอานะโอเคไหม
อืม
โอ้อ่ะแล้วแต่ค่ะ
มันเปื้อน
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อื
อ่ะหนูนี่อันนี้แม่เด็ดออกให้เนาะ
ม
อ่าอ่าอ่าแม่เดี๋ยวให้ได้ไหม โอเคเนาะเดี๋ยวหนูก็จับเอาเลยนี่โอเคค่ะแม่ขอกินตัวนี้
นี่ค่ะ
อืม ได้ไหมคะ
นี่ค่ะ
โอ้พี่น้องจ้ะ ทั้งพายุทั้งฝนไปเที่ยวพัทยาหน่อยแต่อยากหัวแต่อยากหัวไปกับไปถือย่ามฝนพอดีเนาะ เป็นตาหน่ายค่ะ ไปย่ามถือฝน มวนจะหันมันคนมีคนหลายอืมเก่งสุดยอดเลย อ๋อไม่เป็นไร เอากินได้ไหมอืม กินผักได้ไหมคะ ใช้แคบหมู แคบหมูแม่อร่อยมาก ดูแคบหมูเกี๊ยวสดเกี๊ยวเส้นไหมแคบหมูเกี๊ยวสด
โดนกล้อง
อืม โอ้โห
แม่หนูเอา
ค่ะ
กล้องไปอยู่ฝั่งนั้น
อืม
เก่งไหมแม่
อืม จะสิกินหยังจ้ะพี่น้อง มันฝนตกหาซื้อยากยาก ก็เลยไปซื้อน่องไก่มาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
งั้นหนูเก่งไหม
เก่งค่ะ น้องซื้อให้
อืม
อืมน่องไก่หนูชอบเหรอคะ ของขวัญไปไหนคะ
งานอยู่ในห้อง
อยู่ในห้อง หืม ของขวัญอยู่ในห้อง โอเค อืม <laughs> พูดดังๆก็ได้ อืม
ของใครอยู่ในห้อง
<laughs> โอเคไม่ได้กินแล้ว อืมร่มค่ะพี่น้องค่ะ มันคือบ่ร่มเนาะที่แดกเนาะ อืม อืม
มันมีเนื้อไก่ด้วย
อืมค่ะ ต้มบักเปื่อยได้จ้ะพี่น้อง
นุ่นชอบเนื้อไก่
ค่ะดูดูดู
อืม
อืม อืม อร่อยไหมเอาแคบหมูใส่ด้วย ดูหนูดูแม่นี่กินแคบหมูใส่ด้วย
อุ้ย
เอาเส้นใส่แล้วก็อย่างงี้อือหืออือหือ นี่
อืมมันเปื้อนเสื้อหนู
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เช็ดน้องให้ อร่อยไหมคะ
อืมอืมอืม
ตอนพี่สายฟ้ามากินแล้วไหนเนี่ยฟ้าเบียร์ตรงไหน
อร่อยไหมริบบิ้น
คุณย่าถามอร่อยไหมคะ
เออ อืมอืม
เหรออุ้ยอร่อยเยี่ยม
อือหือ กินสองน่องเลยลูก
อืมชอบมาก
อืมอร่อยเหรอ
อร่อย
อืมเดี๋ยวแม่ทำให้กินบ่อยๆนะอืมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเช็ดทีเดียวเนาะ
มัน ไม่ฉันให้มัน
ได้ได้เดี๋ยวเช็ดให้แป๊บนึง เดี๋ยวเช็ดให้ อืมแข็งแล้ว
ไม่ค่ะ
อืมโอ้ยดูแล โอเค
ของเล่นหนู
อืมมาวันนี้แหละไม่มีใครเอา
มีคอด้วย
อุ้ย กินแล้ว ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวลูก
เนี่ยอันนี้คอนเป่าได้
อืมเดี๋ยวค่อยเป่าเนาะเดี๋ยวพาไปเป่านะคะ นั่นของใคร กินหมดเดี๋ยว
มันไปกิน หนูจะกินแคบหมูอย่างเดียว
โอเคค่ะ หลังนี้เนาะ เป็นไงแค่หมูเป็นไง
อืมอื
อ๋อโอเค
ม
แค่หมูเป็นไงวันนี้
อร่อย
ฮะ
ว้าวบำรุง มาม่าฟังค่ะ
ฟันหัก แค่หมูฟันหักบ่ เอ้ยลองกัดดูคันนี้ กัดกัดดูมันจะฟันหักจริงหรือเปล่า แม่นอยู่บ่กัดบ้างไหม
อืม อื
จะฟันหักเหรอ
ม
แม่หยอกเฉยๆไม่ไม่หักหรอกลูกแคบหมูแม่
อืม
หมูบอกว่าฟันหักเจ๋งพอดีตัวไม่ได้ขายได้บันฟันหักนั่น <laughs> โอ้ย แม่ขายของลูกขายขำพุ่นวะ เอาไหม
อืม
อืมมาเรียกคุณปู่กินก๋วยเตี๋ยวเลย
ของโบ
คุณปู่ค่ะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
มันจะ
อืม
มันจะ
<laughs> ไปไหนคะ
ฝนตกแล้วเหรอ
อืมใช่ไหม
เอ้ย
อืมรีบกินเร็ว
ไม่ต้องฝนตก
อืม
เออไม่ฝนตกมาแม่
อืม ค่ะ อืมน่องบักไงเดี๋ยวมาโลนึง พี่บินกินเกือบสองน่องเลยค่ะพี่น้อง
เผ็ดมากเลย
เผ็ดอยู่บอก หนูชอบกินเผ็ดใช่ไหมคะ บอกท่านผู้ชมหน่อยเร็ว หนูชอบกินเผ็ดค่ะ ใช่ไหมใช่ไหมคะ
เหนื่อย
ฮะไงเหรอบอก ขึ้นไงดูเถอะ ดูเถอะ
กินเส้น
นี่เจน อือหือ เป็นไงบ้างอร่อยไหม
หนูดูหนูไม่ดูด แค่ดูดไป
อ๋อขอโทษค่ะ แคบหมูค่ะ
แม่หนูกินพริกได้
อืม ผู้ใดสนใจก็สั่งซื้อได้เลยจ้ะพี่น้อง รอบนี้ใส่ ใบเตยด้วย
แม่หนูกินพริกสีแดงได้ จริงไหมล่ะแม่กินพริกสิ
แคบหมูติดมันคะ
แม่กินพริก
ได้ค่ะ ได้ได้ เดี๋ยวแม่กินพริก พริกกับแคบหมูเนาะอืม
ไม่หนูไม่ให้แม่กินหรอก
นี่ไปให้แม่กินเนี่ย
ไม่กิน
เอาเอาเอาหนูจะกินเหรอ
ไม่กินแม่
เอาหนูหนูให้แม่กินอะไรกินพริกไม่ใช่บอก กินไหม อ่ะ
ไม่กิน
ให้แม่กิน
ให้แม่กิน
โอเค
เผ็ดไหม
อืม ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดค่ะ
เข้าไปสิ
อืม
แม่อาปาก
อืมอืมอืม
หนาวมากเลยแม่
อืม
หนาวมาก
หนาวเลยเหรอลูก
เออ แม่หนูกินนี้ได้
อืมเก่งค่ะ
ในนี้อ่ะ
ไหน
นี่ นี่
หนาวค่ะพี่น้องอากาศ ดี บ่เปลืองแอร์เลยค่ะ พายุเข้า ไฟกระดับดีดี
เนี่ย ไฟก็ดับเหรอ
ไฟดับไหมคะ
ไม่ไฟดับ
เมื่อวานไฟดับไหม
เมื่อวานไฟอ่ะ
อุ้ย เมื่อวานไฟดับไหม
ไฟดับ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อวานหนูอยู่กับใคร
นี่อันอันนี้มิกกี้เมาส์หรือเปล่า
ใช่ค่ะมิกกี้เมาส์ เมื่อวานเมื่อวานหนูอยู่กับคุณย่าเหรอคะ
ใช่หนูไม่ดื้อเลย แม่ทำไม หนูไปซื้อขนมกับคุณย่า แม่ก็เลยมาเหรอ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ใช่
ใช่
จะพาคุณย่าจะพาไปซื้อขนมเหรอตอนที่แม่กลับมา
ใช่
อืม จะซื้ออะไรอ่ะหนูไปซื้อของที่ร้านค้าหนูชอบซื้ออะไรบอกท่านผู้ชมหน่อยสิ
หนูซื้อสาหร่ายกับช็อกโกแลต
อะไร เหรอคะ
ใช่ค่ะไม่ได้โอริโอเลยโอริโอหมด
โอริโอหมดเหรอ
ใช่ อืม
คิดถึงน้องวายุไหม
คิดถึง
น้องวายุอยู่ไหน
น้องวายุอยู่บ้าน
บ้านไหนคะ
มา มาสวนสวนกับพี่สาว อยากพี่อยากฟังอยากให้หนูมา
มาไหน
มาให้หนูอยู่บ้านเพื่อฟ้าเลย
อืม
นี่บ้านไอ้บ้านวายุนี่ไม่ใช่อืมบ้านอันยายนี่บ้านอันดา
บ้านอันดา
อยู่นี่
อืมแล้วบ้านหนูอยู่ไหน
บ้านหนูอยู่นี่
จริงเหรอ
ใช่ บ้านอันดาก็อยู่บ้านข้างริบบิ้น
อืม แล้วอันดาอยู่ไหนคะตอนนี้
อันดาก็อยู่บ้าน
อืมอยู่กับใครคะ
กลับว่ากลับลงก่อน
อืม
กระดาน
อืม <laughs> แล้วห้องมันใหญ่ใจตา เฮ้ยเก่งจังเลย
เป็ด
เก่งเหรอคะเผ็ดไหม อืม <laughs> อืม
อืมน่ะ
อืมกิน
กินเลย มันกินอันนี้ได้
อืม ผักอยู่ข้างล่าง
มันกินยาอา
อืม
เอ๊ะเอ๊ะอืม
<coughs>
เผ็ด
เห็นไหม อืม ลูกสาวใครเก่งจังฉันชอบกินเผ็ดเหรอ ส้มตำไม่เผ็ดไม่กินใช่ไหม ต้อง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 ส้มตำเผ็ดใช่ไหมคะถึงกิน
กินก๋วยเตี๋ยวไม่เผ็ดหรอก
อืมไม่เผ็ดเลยใช่ไหม
พอ แม่หนูเหนื่อยแล้ว
หืม
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วจะไปไหนแล้ว พอแล้ว <laughs> ไม่ดูดไม่ดูดนะไม่โอเค
อ
มัน
ืม
หนูเวลากินข้าวไม่เขาไม่ดูดนิ้วเห็นไหมคนที่เขาดูดนิ้วเนี่ยเขาจะ เขาจะไม่แบบมันมันมันดูไม่ดีโอเคไหมมันยังมันมันไม่ใช่ผู้ใหญ่มันไม่ใช่คนสวยโอเคไหมคะ
อืมไม่เอา
เนี่ยคนสวยเขาไม่ดูดนิ้วกัน เออหนูสวยแล้วโอเคไหมอืมไป
ไม่
ได้ปิดคลิปกันดีกว่าเนาะหนูเหนื่อยใช่ไหมโอเค มื้อนี้จ้ะพี่น้องจ๋าตั้มกับน้องริบบิ้นก็เอาความน่ารักสดใสของเพิ่นมาฝากมาตอนค่ะพี่น้องคะมีแต่คนคิดถึงน้องริบบิ้นเนาะว่าเอ้ยมื้อไรจะเอาน้องริบบิ้นมาออกอีกนะคะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็พาเพิ่นมาไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะเมนูง่ายๆเนาะเพราะว่า เพราะว่าฝนมันตกจ้ะพี่น้องจ๋าจะไปหาเมนูใดมากินเนาะ หนาวค่ะพี่น้องเอาสดร้อนๆจังซี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่ามื้อนี้คลิปนี้จ้ะพี่น้องจ๋าถ้ามักตั้มกับน้องริบบิ้นกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตั้มกับน้องนำเด้อจ้าพี่น้องจ๋าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า
ปิดคลิปเลยแม่
อุ๊ย ปิดคลิปเลยเหรอ <laughs>
หนูเหนื่อยแล้ว
เหรอโอเคปิดก็ปิด <laughs>